กดไลค์กดแชร์ ความเมตตาความรักที่มีต่อเรานะครับ
จ้า
บัญชีกลางครับ
เฮ้ เชื่อ ว้าว อ่าฮะ
กดไลค์กดแชร์ครับรักใครชอบใครบัญชีกลางส่วนตัว นะครับสามารถโอนได้ทุกบัญชีครับ
เฮสลามาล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 า
สิปากว่าไม่เท่ากับตาเห็นหลอกสิปากบอกบางคนเขาหลอกลวงเราไปเชื่อเขาทำไม
ไปเชื่อใครที่ไหนเล่า
ไปเชื่อเขาทำไม
ไปเชื่อใครที่ไหนเล่า
ทำไมไม่เชื่อตัวเราไปเชื่อเขาเชื่อใครหุยหาเอาเฮมาดูลิเกเจ้าเก่าสุดที่รักยังไงเล่าจะไม่เล่นเปล่าแม่จ้านี่นอกกรุงในกรุงกำลังหอมฟุ้งปูฟ้านอกกรุงในกรุงกำลังหอมฟุ้งปูฟ้าลิเกเขานำหน้านำดารามาจากเมืองนอกลูกทุ่งขนาดแท้มาแล้วคุณแม่เจ้าค่ะ
ลูกทุ่งขนาดแท้เจ้านะคุณแม่เจ้าค่ะ
มีงานหามาเดี๋ยวจะว่าไม่บอกสิปากว่าไม่เท่ากับตาเห็นหลอกสิปากบอกบางคนก็หลอกลวงเราไปเชื่อเขาทำไม
ไปเชื่อใครที่ไหนเล่า
ไปเชื่อเขาทำไม ทำไมไม่เชื่อตัวเราไปเชื่อเขาเชื่อใครลัดฟ้าพากลุงมาแล้วลูกทุ่งมาแล้วทอนทั่วแคว้นแดนนครก็วิงวอนกาไปแม่ยกแม่ยังที่บอกรักเล่นให้ตลกอีกทั้งแม่ยักแม่ยกพึ่งโชคพอใช้ลิเกเดียวนี้ดีไม่ดีก็เหลือจะดูมีมากมายหลายหมู่มาแย่งกันอยู่มากใหญ่ลูกทุ่งรวมดาราเขามีกันมามากมายมีทั้งผู้หญิงมีทั้งเผื่อชายมีทั้งตัวลายเสื้อดอกลูกทุ่งขนาดแท้มาแล้วคุณแม่เจ้าค่ะ
ลูกทุ่งขนาดแท้จริงนะคุณแม่เจ้าค่ะ
มีงานหามาเดี๋ยวจะว่าไม่บอกสิปากว่าไม่เท่ากับตาเห็นหลอกสิปากบอกบางคนเขาหลอกลวงไปเชื่อเขาทำไม
ไปเชื่อใครที่ไหนเล่า
ไปเชื่อเขาทำไม
ไปเชื่อใครที่ไหนเล่า
ทำไมไม่เชื่อตัวเราไปเชื่อเขาเชื่อใครพระเอกของเราก็ดีนี่นางเอกของเราก็ดัง
จริงจ้า
ตลอดจิตใจถ้าจะโตก็ไม่กระจอกกับตัวโกงของเราก็แสบ
แสบ
ไม่ได้ไม่หลอกนางโกงของเราก็แสบ
แสบ
ไม่ได้ไม่หลอกหาท่านมีไงคนได้ติดต่อเลยใช่แล้วไม่อายเขาหลอกสิปากว่าไม่เท่ากับตาเห็นหลอกสิปากบอกบางคนก็หลอกลวงเราไปเชื่อเขาทำไม
ไปเชื่อใครที่ไหนเล่า
ไปเชื่อเขาทำไม
ไปเชื่อใครที่ไหนเล่า
ทำไมไม่เชื่อตัวเราไปเชื่อเขาเชื่อใครฮัชชามาริโอทำไมได้ดูจะบ่นเสียดาย
กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่อยู่ทางบ้าน ที่โอนเข้าบัญชีส่วนกลางก็ดี บัญชีส่วนตัวก็ดีถือว่าท่านยังรักและเมตตาพวกเราเหมือนลูกเหมือนหลานต้องขอกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราครับ ศิลปะถิ่นไทยไม่ลบหลู่ ช่วยเชิดชูกันไว้ไม่สูญหายทั้งร้องรำทำเพลงบรรเลงไปลิเกไทยจะบรรเจิดช่วยเชิดชูรายการต่อจากนี้ไปเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยวันนี้เสนอในท้องเรื่อง ลิขิตแห่งรัก ลิขิตแห่งรักสุดสนานไหนติดตามรับชมครับ ฉากแรก พบกับความสวยงามความน่ารัก นักแสดงและเครื่องแต่งกายครับ กดไลค์กดแชร์ครับช่วยเหลือพวกเราในการโอนเข้าบัญชีกลางขอบคุณนะครับทุกท่านที่โอนเข้าบัญชีกลางแล้วบางท่านเราเอ่ยนามไปหรือไม่ได้เอ่ยนามต้องขอกราบประทานอภัยด้วยแต่บุญคุณนั้นยังจดจำอยู่ในหัวใจเราทุกคนครับ ฉากแรกครับ พรศักดิ์พี่น้องนาย ที่ใดมีซ้ายมีขวา มีน้อยมีใหญ่ก็ต้องมีปัญหาทุกที่ครับ อาบอยธนูเพชร พรศักดิ์มาเป็นฉัตรชัยครับ ส่วนอาบอยธนูเพชรรับราชครูผาสิงห์ เรื่องราวเป็นไงครับรับชมในโอกาสนี้ครับ
พรศักดิ์โคจร ออกมาออนเจ ยังไม่ โอเค แฟนครับ
เสียงสะเทือนไปถึงท่านผู้ชมอยู่ทางบ้าน
มันต้องอย่างนั้นสิครับ นี่พรศักดิ์และโคจรออกมาออนเจยังไม่โอเคและแฟนคลับ ช่วยกันประดิษฐ์ช่วยกันประดับ10 นิ้วคำนับนายนะ โอรสฝ่ายซ้ายหัวใจกระเซาถ้าอยากเป็นละจอมเจ้าชี้แจง อยากครองตำแหน่งเมืองนี้ จากองค์ทรงศรีหันษา อยากครองเมืองใน นิเวศ ขององค์สมเด็จฮาบิดา ฮาบิดา ฮาจริงๆด้วย
ขอเดชะ พระโอรส พระองค์ควรจดใจจำควรใช้พินิจ คิดเป็นผู้นำต้องเชื่อคำของข้า ถ้าอยากมีชัยเราต้องหมายพิชิต ไม่งั้นหมดสิทธิ์ราชา
ราชบุตรฉัตรชัยพระบุตรฝ่ายซ้ายซึ่งเป็นราชบุตรของกษัตริย์ฉัตรโมลี
ตั้งแต่ข้าพเจ้าชาตะลืมตาถือกำเนิดในโลกสุกุมารชาติราชบุตรชัดชัยคือนามเด็กกู สมเด็จราชบิดา ให้นามว่าฉัตรโมลี มีน้องชายให้นามว่าฉัตรแก้ว ราชครูผาสิงห์
รับด้วยเกล้า
ทุกวันนี้ท่านคงรู้ เรากุมไทยเรื่องการครองราชแทนเสร็จราชบิดา ท่านคิดเห็นแบบการใด
ขอเดชะพระอาญาเป็นสำคัญ กฎบ้านเมืองก็มีอยู่ว่า ราชบุตรควายขวาเท่านั้น ที่จะขึ้นเถลิงราชแทนต่อองค์สมเด็จราชบิดา แต่ด้วยพระองค์นั้น เป็นราชบุตรฝ่ายซ้าย ทั้งที่ฝีไม้ลายมือและการปกครอง ก็เหนือกว่าราชบุตรฉัตรแก้ว ซึ่งไปร่ำเรียนวิชาอยู่ที่สำนักดาบ ขอเดชะ ด้วยยามนี้ราชบุตรฉัตรแก้วไม่อยู่พระราชวังหลวง ทำไมเล่า องค์สมเด็จราชบิดาของพระองค์ท่านอยู่เพียงลำพังเท่านั้น ขึ้นเฝ้าทูลขอราชสมบัติหม่อมฉันเห็นว่าพระบิดาของพระองค์คงจะเห็นใจบ้างพระเจ้าค่ะ
ขอบใจราชครูผาสิงห์ ที่ให้ความคิดเราในครั้งนี้ กูจะกราบทูล กับพระบิดาฉัตรโมลี ทูลขอเรื่องการของเมือง
ผาสิงห์ให้คำแนะนำฉัตรชัยเห็นด้วย ขึ้นเฝ้าเพื่อทูลขอราชบัลลังก์ถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายซ้าย
พระบิดารองทรงดำรัสและใช้ความฉลาดหลักแหลม นำพจนาไปเหน็บแนมไม่มัวอมแอมปากอา ไม่มัวทะเลนหรือว่าเล่นทะโลเดี๋ยวจะหาว่าโชวิชาไปกูผาสิง
ขึ้นเฝ้าราชบิดาฉัตรโมลี ตามคำแนะนำของ
หากมาดแม้นพระองค์ท่านฉัตรชัยขึ้นครองราชย์
ผาสิงห์
ตำแหน่งมหาอุปราชา จะเป็นของใครได้ <laughs>